สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X2 นะครับวันนี้นะฮะทุกคนไอ้หลังนะครับก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ไปรับมันเมื่อวานนะครับวันอะไรเอามึงเล่นอะไรอีกไปทำอะไรนะ
ทำผมมาใหม่
หืมน่าตบจริงๆมึงเนี่ยคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องติ X สอง ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูกันว่ารถไอ้หลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างรถไฟฟ้ามึงอะ
เปลี่ยนคันแล้ว
เปลี่ยนคันแล้วใช่ไหม
ใช่
เออก็คือว่าเดี๋ยวพาไปดูคันเก่าแล้วก็คันใหม่ที่จะทำในเร็วนี้ก็คือในคลิปนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ
ทำให้มันขับได้
มันเออเดี๋ยวทำให้ดูขับได้แน่นอนนะครับเพราะว่าของตอนนี้พี่มีครบแล้วแบตกล่องล้อ swing arm เดี๋ยวมาดูของแต่งเพียบอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูคันเก่าก่อนดีกว่าไอ้หลังพาดูคันเก่าหน่อยเร็วไป ไป <laughs> อันนี้นะครับก็จะเป็นคันเก่าของไอ้หลังนะครับก็คือชื่อรุ่นว่าสกูตเตอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับคันนี้ก็จะเป็นรุ่นเด็กขับแต่ว่าเราเอามาทำให้ผู้ใหญ่สามารถขับได้แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเป็นซากไปแล้วนะครับขับได้แค่ประมาณคลิปสองคลิป
ว่า ลูกค้าซื้อล้อหน้าไปอีก
ล้อหน้าอยู่นั่นถอดออกถอดออก
เห็นไหมลูกค้าก็ไม่เห็น
คือคือมันว่างก็เลยถอดออกเบรกอะไรมีหมดนะแต่ว่าถอดออกเฉยๆไม่รู้คิดอะไรอยู่ก็ถอดออกแล้วก็ถอดกล่องถอดแบตตอนนี้คือรถมันมีแต่โครงกับชุดไฟอย่างเดียวนะเนี่ยชุดไฟจะเป็นชุดไฟซิ่งแต่นี้ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกที่ผมได้ทำนะตัวนี้จะเป็นชุดไฟรุ่นแรกที่ผมได้ทำอยู่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคันเก่าไอ้คันใหม่อันนี้จะเป็นคัน
นี่นะเราเราได้ที่ครอบหลังมาแล้วด้วย
ไม่ใช่นะของมอไซค์เดี๋ยวอันนี้คือคันเก่าเนี่ยเราจะจอดไว้เป็นอนุสรณ์คันที่สองจากคันแรกก็คือไฟฟ้าทรงเชงคันนี้คือคันที่สองไว้แบบว่ามีไฟหรือว่าอยากจะทำก็ยกของมาใส่ได้เลย
ใครจะซื้อก็บอกนะ
ใช่มันมีประวัติรถคันนี้มีประวัติเคยมีประวัติมารอบนึงแล้วก็เอามาทำขับบอกเลยว่าทรงเนี่ยขับโคตรมันสเต็ปล้อพันวัตต์แบตลิเธียมหกสิบโวลต์กล่อง อี เอ็ม ร้อย
ขับมันประวัติหนักด้วย
จี ทีอาร์ เออบิดร้อยโคตรมันแต่หลังไม่เคยได้ขับใช่ไหมคันเนี้ย
โอ้ก็ที่ล้มมาไง
ไม่ตอนที่ทำเสร็จแล้วสิทรงเนี้ย
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับก็เดี๋ยวไว้มีเวลาเดี๋ยวผมหาของมาใส่ก็ได้ผมว่าผมมีพวกล้อห้าร้อยวัตต์ล้อพันวัตต์เก่าๆอยู่แต่ว่าวันเนี้ยคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันนึงซึ่งเป็นคันที่เพื่อนเนี่ยเคยเห็นแล้วแต่มึงยังไม่เคยเห็น
เห็นแล้ว
เอาเห็นแล้ว <laughs> โอ้โหไอ้หลังหักหน้ากูเกิน <laughs> เห็นแล้วว่าไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับอาจจะทรงดีนิดนึง
โคตรกึ่มมาบอกเลยงานเนี้ย
<laughs> ไปดูดิพาไปดู
กึ่มจัดอะ
กลุ่มคืออะไร
ไม่มีอะไรดีอ่ะง่ายเลย
นี่นะครับอันนี้ก็เป็น
ดูที่น่ะเก่าๆเลยเนี่ยกึกเลยอ่ะ
จักรยานไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าของไอ้หลังคันใหม่นะครับคันใหม่แต่ทรงเก่ามึงดูเบาะสปริงด้วยมึงลองงัดเบาะมันดูเลยลองลองลองยกดิลองยกเบาะดิ นี่อันนี้ นี่ <laughs> นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่อรุ่นว่าอะไรน่าจะเป็นทีเล็กเนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่าทีเล็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำหูพังหมดละพังหมดละเก็บไว้ทำด้วยดีๆใช้ใช้โอ้เดี๋ยวตายลางอย่าไปหาทำอย่างนั้น
ฮะ เอ้า เรามันทรงเซงอะไม่ใช้หรอกไอเนี่ย เรามันทรงเซง
โอ้โหมึงนี่เล่นอะไรไปเรื่อยอันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ผมได้ซื้อมาในราคา สองพัน แต่เดี๋ยวคลิปเนี้ยเราจะรื้อออกเพื่อที่เราจะไปใส่ของแต่งกันของแต่งก็จะมีพวกสวิงอาร์มมีโช้คส่วนเรื่องความแรงก็สเต็ปเดิมล้อพันวัตต์แต่เป็นพันวัตต์ของ คิว วัน ซึ่งพันวัตต์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับพร้อมกับกล่องเดี๋ยวพาไปดูของอ่าลองเรายกมาไอ้ลางเข็นมาเข็นมาเข็นมาให้ถอดไฟออกก่อนนี่โอ้โหไฟ หลุดซะตายหมดเลย อือหืออย่าไปอย่าไปดึงอย่างนั้นของมันใช้งานได้หลัง เอาเอาครีมมาตัดหนวดกุ้งออกแล้วก็ถอดไฟออกดิเป็นปลั๊กมันจะเป็นปลั๊กอยู่ไอ้เหี้ยนี่มักง่ายอีกใช้คัตเตอร์อีกเนาะเดี๋ยวไปกรีดโดนสายไฟอื่นขาดกูจะทุบหัวมึงให้กรีดเข้าหน้าตัวเองเอ้าเอ้า
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นสิ
แค่ครีมในรอบเดียวปึ๊ดเดียวได้แล้วนะโอ้ยกูเสียวแทน นะครับอ่ะแกะออก ปลั๊กมันอยู่ไหนปลั๊กหลอดไฟปลดออกไปเนี่ยปลั๊กหลอดไฟ เออเอาไฟวางไว้ตรงไหนก็ได้เออเข็นรถออกมาเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับคันนี้ก็เป็นรถเดิมๆนั่นแหละนั่งได้ปะเบาะ
ไม่มีอะไร
เบาะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ด้วยอ่าโอ้โหหลังทรงโคตรคือ
คันใหญ่ชิบหาย
ใหญ่นะเดี๋ยวเราต้องโหลดเบาะออกไอ้โหลดโหลดเบาะลงอีกเพราะว่าเบาะมันสูงไปหน้ามันต่ำเกินเนี่ยเออทรงเนี้ยค่อยค่อยเหมาะกับมึงหน่อยเว้ยตอนนี้มันขับได้นะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่แบตถ้าเกิดใส่แบตอ่ะขับได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเดิมๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะ
มีทุกอย่างไม่มีแบต
เออมันมีทุกอย่างมันสามารถขับได้แหละแต่ว่ามันไม่มีแบตแค่นั้นเอง นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ built-in ใหม่หมดเลยให้ดูโครง นี่ภายในทุกคนยังไม่เคยเห็นก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าโครงมันเป็นสนิมเขอะมากนะโครงมันเป็นสนิมเขอะมากแต่เดี๋ยวเราเอามาทำสีโครงใหม่
ไม่ทำเอาสภาพนี้ไม่ทำ
อยากได้สีอะไร เอาจริงอยากได้สภาพนี้เหรอ
สภาพนี้ทรงเซ็ง
โอ้โหกูเสียโครงหักเหลือเกิน
ไล่เบา
กูเสียโครงหักเหลือเกินแบบว่ามันผุเกินไปละ
ทรงเซ็งไล่เบา
เราทำให้มันสวยด้วยทำให้มันสวยงามด้วย
ไม่ไม่ทรงนี้แหละไล่เบา
<laughs> นี่เงินส้นตีนนะครับ
สิ่งที่มันหลุดบางอันนี่คือการทำให้เบาขึ้นนี่แหละ
เออมันก็เบาอยู่แล้วรถทรงเนี่ยนะครับจอก็เป็นจอแบบว่าสิบห้าหลักอย่าไปฮัก <laughs> มันไม่ใช่คันนู้นนะ
สิบห้าหลัก
เออวัดได้ความเร็ว top speed พันกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขับไม่ถึงร้อย
<laughs> เออนะครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปดูของแต่งไอ้หลังไปดูของแต่งพร้อมยัง มาเอาจอดไว้จอดไว้ มีขาตั้งคู่ปะวะเอ้ยมีขาตั้งคู่ไว้คันนั้นลืมไปว่าคิดว่าไม่มี
ครบ ครบเครื่อง
อ่านะครับของแต่งนะครับเพื่อนๆนะของแต่ง
ล้อก็จะเป็นอันนี้เลย
ก็ ก็จะอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะของ อี ทู โอ้โหมึงนี่จะจะไปเอาของโหดเลยเหรอ
ล้อนี้ กำลังมัน
<laughs> นี่ไอ้กองลบ ลบลบไป ลบไป
มึงไม่ออกไปทางนู้นไอ้เหี้ย
อืมอ่ะของแต่งของคันไอ้หลังนะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับล้ออย่างที่ผมบอกไปเป็นล้อขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะเป็นตัวดิสด้วยแต่ว่าเรายังไม่ใส่เรามีพวกขาจับปั๊มมีจานมีปั๊มหมดเลย
ดิสนีย์เหรอ
เออเดี๋ยวฮะดิสดิสเบรกดิสนี่อะไรล่ะไม่ใช่นะครับพร้อมกับ
อ๋อ
swing arm นั้นเพื่อนนะ swing arm ตัวนี้ก็จะเป็น swing arm ตรงรุ่นจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับของ เจ พี จี เค นะครับแล้วก็
แจ็ค
โช้คอ่าใช่แจ็คถูกต้องถูกต้องแล้วก็โช้คเป็นของ เอส พี เอ็น นะครับความสูงอยู่ที่สองร้อยสี่สิบมิลนะครับถือว่าต่ำมากนะครับถ้าเอาไป
ไม่ผมจะเอาสูงสูงผมไม่ชอบต่ำๆไม่เชงแล้วจะเอาสูงสูงก็เป็นลุง
รถตรงเชงจะไปสูงนี่ โอ้โหนะครับแล้วก็สายเฟสนะครับล้อตัวนี้บอกเลยว่าหมกมากนะครับนี่ไม่มีอะไรให้ดูเลย
หมกครับเพราะไม่ได้อาบน้ำ
เออเหมือนมึงอะ
เอออาบแล้ว
นะครับสายเฟสก็จะเป็นสายสีส้มแบบนี้นะครับเหมือนล้อ หนึ่งพัน วัตต์ตัวที่ผมใช้ทำให้ลูกค้านะครับแต่ล้อตัวนี้มันเป็นตัวดิสนะครับผมแบตลูกนี้เลยนะครับแบตที่อ่าบิดลอย
ตุ้มเลยไหม อันนี้คือเปิดตุ้มเลยไหม
ไม่ตุ้มเปิดแล้วมันก็จะโชว์ความจุแบตนะครับอันนี้ผมเอาวางไว้เฉยๆเนี่ยแบตมันอยู่ที่หกสิบหกโวลต์เห็นไหม แบตมันอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด โวลต์ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จและตรงนี้ก็เป็นจ่ายไฟออกไปเข้ากล่อง
อุ้ย ฝุ่นเครื่องก็ไม่เยอะ
อย่าเป็นนิ้วจิ้มนะช็อตนะลองยกดูว่าแบตมีน้ำหนักที่ประมาณเท่าไหร่
ผมให้นิ้วเดียว
<laughs> หนักอะแต่มันไม่หนักไอ้รางโหเวอร์ชิบหาย
ไม่มันเจ็บมันนิ้วเดียวเว้ย
เออวาง
ไปเอาไปใส่เลย
เนี่ยดูดิถ้าไอ้รางถือลูกแค่นี้เอง นะครับลูกนิดเดียวแต่บอกเลยว่าแรงมากส่วนกล่องไอ้รางเลือกกล่องกันดิอยากได้กล่องไปไหนมีอยู่สามใบ
ผมอยากได้อันนี้
<laughs> มันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็บิดลอยหงายท้องหงายไส้กัน
จะบอกมีสามใบ
<laughs> นะครับกล่องนี่เป็นตัวนี้เลย
เอาอันนี้ผมเอาใสๆเนี่ย
นี่เป็นตัวนี้เลย อี เอ็ม หนึ่งร้อยอะไร
ห้าสิบ
หนึ่งร้อยเฉยๆหนึ่งร้อย จี ที อาร์ อาร์ สามห้า
ไม่ใช่
<laughs> อี เอ็ม หนึ่งร้อย จี ที อาร์ นะครับผมนี่ตัวนี้บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับจับคู่กับล้อ หนึ่งพัน วัตต์พร้อมกับแบตลิเธียม
บอกเลยว่า ผมแดกไปร้อยสองร้อยสิบอ่ะ
เออต้องมันต้องแดกอยู่แล้วส่วนปั๊มนะปั๊มก็เป็นปั๊มตัวนี้ปั๊มหลังอ่ะเนี่ยปั๊มใหม่ด้วย
โอ้ย
แปดจุดหนึ่ง
ปั๊มไอ้นี่ปั๊มน้ำมัน
แปดจุดหนึ่ง
ปั๊มน้ำมัน
เท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะถ้าใส่ปั๊มเนี่ยแล้วก็ขาจับอะไรผมมีหมดเลยล้อหน้าถ้าเกิดเราจะทำเป็นดิสเบรกผมจะเอาล้อหน้าตัวนี้ใส่เพื่อนเป็นล้อหน้าของ อี ทู ของผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่เป็นล้อสิบสองนิ้วอันนี้เป็นเป็นล้อสิบนิ้ว ล้อตัวนี้ผมเอาไปใส่แข่งนะครับล้อตัวนี้ผมเอาไปใส่แข่งแต่ว่า
ทำไมถึงเอาอันนี้ไปใส่แข่งอ่ะ
ฮะ
ทำไมเอาอันนี้ไปใส่
มันเล็กไงมันได้น้ำหนักที่เบาแล้วก็หน้ามันจะต่ำลง นะครับก็ที่ผมใส่แข่งก็คือจะเป็นล้อสิบนิ้วนะถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวผมมันจะทำเป็นทรงเอ่อทรงรถทิปทรงหลังถนนนะครับก็จะใส่เป็นล้อสิบสองให้มันขับง่ายกว่านี้เพราะว่าถ้าเป็นล้อตัวนี้มันใช้งานชีวิตประจำวันลำบากมากกูขับกระ
ชิบหาย
กูขับกระแทกแบบแทกถาดซะทรายหมด เออมันเล็กแล้วมันต่ำไงถาดแบตผมมันก็ลงมานิดนึงจากของเดิมนะรถมันดูต่ำไปเลยแล้วก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่าคันนี้ทำสเต็ปใหม่ล้อเพิ่งได้มานะใครที่ติดตามผมอยู่ตลอดเรื่อยๆจะรู้ว่าผมอะเล่นล้อ วี หก ตอนแรกอะแล้วทีนี้เนี่ย มันมันมันเป็นล้อรอบปลายก็คือล้อรอบปลายผมจะอธิบายอย่างนี้ก็คือว่ามันจะมีรอบต้นกับรอบปลายถ้า
รอบไปก็คือจะไปแรงไปไปนะ
ใช่ถ้าเป็นรอบต้นอ่ะมันจะแรงต้นแล้วกลางท้ายอ่ะมันจะตันๆแต่ถ้าเกิดเป็นรอบปลายต้นมันจะไม่ค่อยแรงแต่ปลายมันจะแรงก็คือผมซื้อล้อตัวนั้นมาแล้วผมไม่รู้ผมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบแบบดันยาวๆไงผมชอบแบบว่าต้นจัดๆก็เลยโอ้โหเสียดายนะครับล้อตัวนั้นโคตรสวยล้อ วี หก นะ ห้าพัน วัตต์ วี หก โคตรสวยถามว่าแรงไหมมันก็แรงแต่ผมชอบต้นจัดๆก็เลยไปเอาตัวนี้มาอีกนะครับก็เป็นล้อบอกเพื่อนๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยนะผมก็
ห้าพันวัตต์
ใช่ผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยตัวนี้จะเป็นล้อ เจ บี เค นะครับ ห้าพัน วัตต์นะครับสายสายเฟสก็จะเป็นสายแบนแบบนี้นะครับล้อตัวนี้มีแต่คนบอกว่าแรงนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าผมก็อยากลองทดสอบด้วยตัวเองนะครับว่าแรงจริงหรือเปล่าผมจะจับคู่กับ อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนี
ไอ้แค่นี้ของผม่แบลอื่น
อันนี้ของกูนี่ครับ อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นตัวธรรมดานะเพื่อนนะถ้าเกิดคนเล่นกล่องอ่ะจะรู้ดีว่ามันมีอะไรแฝงอยู่ข้างใน เห็นไหม
มันมีใจ
มันมีอะไรใหญ่บ้าอะไรไม่ใช่มันมีอะไรแฝงอยู่ข้างในนั้นเพื่อนนะคนที่เล่นกล่องนะจะรู้นะ นี่เห็นปะดำๆอ่ะเห็นปะ นี่ไม่บอกหรอกว่าคืออะไรใครรู้คอมเมนต์ไว้
มัน มันคือกาว
ใครรู้คอมเมนต์ไว้ไม่ใช่มึงตอบยังไงก็ไม่ถูก ใครรู้คอมเมนต์ไว้เลยว่าอันนี้คืออะไร เนี่ยเห็นปะ
รู้แค่ว่ามันแรงก็พอแล้วมั้ง
เออมันแรงนั่นแหละแต่แต่ว่ามันมันมันไม่เดิมๆโรงงานไม่มีแบบนี้นะบอกเลย
นั่นแหละ
นะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้เป็นกล่องซิงค์น้ำนะครับเดี๋ยวผมจะทำระบบไฟเอ้ระบบซิงค์น้ำด้วยแล้วก็มีหม้อน้ำอืม
ซิงค์น้ำนี่คือ
ผมไม่มี
เราใช้แทนปั๊มน้ำได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้มันเป็นระบายความร้อนกล่องเฉยๆผมไม่มีรถตัวอย่างให้ดูเพราะว่าผมทำให้เพื่อนผมไปคันนึงเอ่อเป็นเป็นหม้อน้ำอ่ะนะครับบอกเลยว่าเท่แน่นอน นะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไอ้หลังไปรื้อรถไป ไปรื้อให้หมดทำไงก็ได้รื้อให้แม่งกระจุยกระจายไปเลยเอ้ยไม่ใช่อย่าไปอย่างนั้นนะครับล้อนะครับถ้าเกิดเป็นลูกค้าผมนะแบบว่าล้อเดิมพังล้อเดิมเสียผมบอกเลยว่าผมมีอะไหล่โคตรเยอะนะใครที่จะทำรถไฟฟ้านะครับสามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทาง TikTok ไลน์ Facebook ได้หมดเลยนะครับตอนนี้ก็รถประมาณนี้ ถ้าเกิดมันไม่มีรถลูกค้าเข้ามาทำอ่ะผมก็จะได้ทำรถตัวเองนะเพราะว่าผมรถตัวเองไม่ค่อยมีเวลาทำสักเท่าไหร่ก็เอาไว้ที่หลังเลยนะครับรถผมทำให้รถลูกค้ามากกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนรื้อเสร็จเลยว่าไอ้หลังจะรื้อได้แค่ไหนนะครับไปมึงไหวไหมหลังเอ้ย มึงกดให้มันแน่นๆดี กดแรง
มึงฟังไหมเนี่ยถูกแหละ
ไหนไหนไหนกดดิกด เออถูกกดเข้าไปแน่นๆแต่มันเข้าไปตรงจุดมันอะ ตรงๆดิตรงๆดิเดี๋ยวน็อตพัง
ลองแล้วแต่มันได้แค่นี้
ตรงๆนิ่งๆดินิ่งๆนิ่งๆ
นิ่งอยู่นี่ไง
อืม ขันเอาไว้ บอกให้ขันขัน
มันเอาออกได้เลยเนี่ย
ขัน ขัน ไอ้หลังขัน
มันเอาขึ้นได้เลย
<laughs> นะครับอ่าวันนี้ไอ้หลังก็พอเป็นช่างอยู่เพราะว่า
อ่ะ
ไอ้หลังมึงจำคันนั้น โอ้โหหักหักไปละไอ้เหี้ยไอ้หลังมึงจำคันนั้นได้ไหมคิววันสีน้ำเงินน่ะ
แปรงฟัน ข้างไหนวะ
ฟังดิที่กูที่มึงมารอบที่แล้วแล้วกูให้มึงเลื้อ
อืม
นู่นน่ะ
ไหน
เนี่ยสีแดงเนี่ย เสร็จแล้ว
แรงไหม
แรงดิอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนรื้อเสร็จเลยแล้วกันนะครับไป เป็นไงบ้างครับหลัง
อะไรดอกตั้งนานครับนี่
อะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะขันอะไร มึงขันอะไรอ่ะ
ยัดไปทั่วแล้วเนี่ย
เห็นไรเนี่ยไปเอาบล็อกมาไปเอาชุดบล็อกมาโอ้โหขันหลุดไปแล้วไปเอาชุดบล็อกมาชุดบล็อกอยู่ข้างบน
มันอยู่ข้างในเนี่ย
อื้อหือมึงนี่สุดยอดจริงๆนะเนี่ยเลือกเบอร์ให้มันขันน็อตตัวใหญ่ได้อะคิดว่าเบอร์อ่ะเดาดิ
ผมว่านะ
อืม
ต้องเป็นอะไรที่ใหญ่ๆ
อ่ะคิดว่าอะไร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละใหญ่ไป โอ้โหแล้วมึงข้ามมาทำไมอ่ะ
ฮะ
ไหนด้วยใช่ไหมเออสวยสวยสวย ละโอ้โหมือขันเนี่ย <laughs> งอมือขันได้ไหนลัง
ผมเท่เนาะ
โอ้โหเครื่องทุนแรงเหมือนไม่ใช่ทุนแรงแม่งทำให้มันยุ่งยากอีกอะ อ่ะขันได้
โอ้เข้าไปตัวแล้ว
ไอ้สุดไอ้สุดอือหือบอกเอาไอ้สุดเออขันนะขันมา
สุดแล้ว
เอออ่าโอเคครับเพื่อนตอนนี้นะครับจักรยานไฟฟ้าไอ้หลังนะครับก็ได้ประมาณนี้ละใกล้จะถอดออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกให้หมดเลยทุกอย่างให้เหลือแต่โครงอย่างเดียวเพื่อที่ว่าเราจะเอามาขัดแล้วก็ทำสีใหม่นะครับไอ้หลังบอกว่าอยากได้สีชมพูพี่ทุกคนคิดว่ายังไง
สีชมพูเลื้อน
โคตรเลื้อนอ่ะ
แบบไอ้นี่ไงทรงหมก
โอ้โห
แบบสีชมพูหวานแหววความแรงนี่ไม่แบบว่า
ระดับนี้แล้วระดับเราแล้วไม่ต้องมาหมกแล้วเขารู้กันหมดแล้วว่ารถเราแรงอ่ะนี่ขิงไปอีกเป็นไง
กินไปอีก
ขิงไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอเจอเลยสเต็ปไอ้หลังนะครับเจอได้ทุกเวทอ่ะนะหลังนะ
ได้ทุกเวทอะ
เออ แต่ว่าวัยรุ่นวัยวัยวัยรุ่นนักเรียนขับ อ่าแม่บ้านซิ่งอะไรเงี้ย
ร้อยสองร้อยสิบอะไรเงี้ยมาหมดเลยเนี่ย
โอ้ร้อยสิบได้หมดอ่ะร้อยสิบอ่ะ เจออ่ะบอกเลย ต่อให้ด้วย ต่อให้ด้วย
ผมต่อให้ได้เสาหนึ่งอะ
<laughs> ขิงหน้าโดนกระทืบปากไอ้เหี้ยเอาขันออกยัง
ยัง
โอ้โหหลังเอ้ยมีแรงไหมเนี่ยมึงเนี่ย มึงเอานี่ออกก่อนดินี่หลังโคตรคืออ่ะถอดออกเลยดึงออกเลย
ดึงอะไรออก
ดึงเอายกโครงขึ้นอ่ะหลุดเลยน่ะ เออเออทับตีนนั่นแหละ เออนี่นะครับ ประมาณนี้เลยไอ้หลังไปกองไว้หากองไว้นี่เอาขาตั้งขึ้นขาตั้งขึ้นเออวางลงไป นี่แล้วก็มาถอดสวิงอาร์มออกที่ถอดได้หมดละถอดน็อตไปละนี่เอายกโครงมา ยกโครงมา นี่โอ้โห
จะสร้างแล้ว
เหลือเหลือแต่ซาก <laughs> ตอนแรกยังเป็นคันอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราเอามาทำความสะอาดกันเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวถอดถอดขาตั้งออกด้วยก็ดีพี่ว่า ถอดขาตั้งแล้วก็เตาะเตาะเตาะลูกปืนออกไป นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นโครงแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราเอามาทำสีกันสีอาจจะทำเป็นสีดำนะดำเงานะครับให้มันแบบว่าสวยๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราขัดก่อนไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราล้างให้มันสะอาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่สวิงอาร์มเพื่อที่ว่าเราจะหาระยะหูจับโช้คใหม่นะครับเพราะว่าเราต้องสร้างหูจับโช้คใหม่แล้วเราค่อยทำค่อยทำสีที่หลังทีเดียวโอ้โห อะไรล่างเอ้ยน็อตตัวนิดเดียวมึงเอามาเท่าบ้าน กูโอ้โหกูเซ็งว่ะ
แต่แรกผมเห็น
นั่นแหละเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาหาระยะของ เอ่อโช้คใหม่นะครับตรงนี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแคบเกินเพราะว่าสวิงอาร์มเรามันค่อนข้างกว้างนะครับส่วนเรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำที่หลังเลยนะครับเพราะว่าผมมีประสบการณ์จากอ่าสกูตเตอร์ของไอ้หลังมาแล้วนะครับพ่นสีแล้วก็ค่อยมาขัดแล้วก็มาเชื่อมที่หลังมันลำบากมากนะครับสีมันจะพังหมดนะครับผมโอเค อี พี นี้บอกทุกคนว่ามีประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะใส่ล้อละ นะครับ อีพี
หน้าผมขับเลย
หน้า เออ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาใส่ล้อกันนะครับคันนี้อ่า story รถไอ้หลังเนี่ยอาจจะทำไม่ถึงห้า อี พี นั้นเพื่อนนะ
ไม่ถึงสี่ซ้ำเผลอ
เพราะ เออเพราะว่าเราจะทำให้มันขับได้ไวที่สุดโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
ๆได้
subscribe ช่อง TEE X2 ด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามน้องมันด้วยนะครับไอ้หลังนะครับมันเล่นตอนนี้มันเล่นเฟซเดียวอยู่ละเพราะว่าผมด่ามันไปมันสมัครเฟซประมาณสิบกว่าเฟซแล้วอะผมไม่รู้ว่ามันจะทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคเจอกัน อี พี ที่สองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
ไปติดตาม TikTok ผมด้วย
เออไปติดตาม TikTok มันด้วยล่ะ TikTok เลื้อนๆอะ